อืม ขอหน่อยขอหน่อย
ร้องข้ามกำแพงไงแอนกับเวียง
อืม
ไปอัดรายการ
อันนี้อันนี้
ไม่ได้เล่น เสียใจนะคะไม่ได้เล่นนะคะ กินอย่างเดียวนะคะ เสียใจนะคะ อันพ่อยังมากแล้วก็ว่าข่อยไปอัน ข่อยไปอันเอาคลิปเขามาว่าซั่น <laughs> คนข่อยเบิ่งข่อยหน่อยก็เจ้าตัดเนาะตัดคลิป คลิปพระละอันกะ ตัดลงกับกับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กันก็พอแล้วจ้า นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สุรินทร์ฟ้าครึ้ม เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ ใครเข้ากล้องนะ วันนี้ก็น่าจะเจอหนูอยู่บนเวทีใจเกินร้อย ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม นอนแต่เราโดนผลพนันนี่ นอนแต่ย้ายย้ายไปประชุมหน่อยอยู่น้ำย้ายบี นอนแต่โดดเติบแล้ว หักใจละ ผู้มาช้าเขาโมสิทธิ์ แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดมึงมีหนูเปิดเพลงเปิด แล้วว่าแล้วดังคอยดิ้นแต่ว่าเฮานี่คุณได้ยินฮอดหน้าบ้าน เฮาหูบนนั่น ภูเก็ตก็ฝนตกขยายโอ้ล่ะคะ ฝนตกฝนตกวันที่แล้วห่มไปพร้อมสิเฮา จ้า เดินทางปลอดภัยเจอกันนะคะ ที่อุบลนะคะ
กลางห้อง